ถ้าคิดว่าเราแก่ แค่เราคิดเราก็แก่แล้วค่ะ พอเราแก่แล้วร่างกายเราจะแก่ตามทันที แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่แก่ ใจบอกไม่แก่ ร่างกายก็จะไม่เคยแก่ อย่าให้ความแก่หรือคนอื่นที่คิดว่าเราแก่มันขวางสิ่งที่ตัวเราไม่ใช่และเราไม่ได้เป็นค่ะ
วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องกระจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night วัดวาเข้าไปก็นานทีจะเข้าไปแค่ตอนที่เพื่อนสีอยากกินขาหมูให้สุขี แต่หมอห้ามปรามตลอดปี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมมา
หลังจากที่เกษียณแล้ววันนี้เราก็เหลือสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวก็คือเต้นรำออกกำลังกายของเราคือการเต้นรำแล้วก็เข้าฟิตเนสอย่างเงี้ยแหละค่ะรำไทยก็รำเต้นแจ๊สก็เป็นบัลเล่นิดนึงระบำหน้าท้องก็เป็นนะคะลองเรียนไปเรื่อยค่ะแล้วก็พบว่าสนุกทุกอย่างค่ะ
เล่นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มมาจนเนี่ยจนอายุมากแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยังสนุกสนานเหมือนเนี่ยเรามีกระชุ่มกระชวยรู้ความรู้สึกว่ามันรีแลกซ์เล่นดนตรีเหนื่อยแต่ว่าใจไม่เหนื่อยนะครับ ครับ คือเวเนตี้ชุดนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นนักดนตรีอาชีพเกือบทุกคนนะคือมีความชำนาญมีความสามารถสูงครับซ้อมกันแค่3 ครั้งเองครับ <laughs> เพราะที่บอกไงครับแต่ละคนเนี่ยมีความชำนาญมีทักษะอยู่แล้วก็แค่ประชุมกันนิดหน่อยก็จะเข้าขากัน
วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องกระจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night
ตอนที่เข้ามาร่วมกับเบเนตี้นะคะสนุกตรงที่ว่าเพื่อนใหม่กลุ่มใหม่เนี่ยทุกคนมีความชอบในสิ่งเดียวกันคือชอบเต้นรำชอบเสียงเพลง ชอบทำอะไรอย่างที่ใจเราอยากจะไปทุกคนมีความฝันเป็นความฝันด้วยกันมันเป็นอะไรที่สนุกค่ะชั่วโมงที่เราซ้อมกันทั้งหมด181ชั่วโมงค่ะเจ็บเข่าเนี่ยประปรายหรือจะมีเพื่อนบางคนที่ไม่ได้ทานข้าวมาก่อนหรืออะไรมีพี่ค่ะที่เขาเป็นลมไปเลยเพราะบอกว่าด้วยความที่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้ทานข้าวมาความรับผิดชอบพี่สูงมากพอตื่นขึ้นมาคำเดียวบอกเราไปถึงไหนแล้วพี่จะเต้นบอกพี่ไม่ต้องเต้นนะพี่นอนพัก เรามาด้วยกันเป็นทีมเดียวกันเราต้องดูแลกันและกันใครไม่สบายเราจะดูแล ถ้าช้าช้าด้วยกันเร็วเร็วด้วยกันค่ะ
วางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชาราออกมาเต้น all day
เวลามันกำหนดอายุ แต่ว่าความแก่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราบอกไปแก่แก่แหละครับ <laughs> อะไรก็แล้วแต่เราเป็นคนกำหนดก่อนใช่ไหมครับจะทำได้ทำไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งจะแก่หรือไม่แก่ เราคนกำหนดความชรามันก็คือความเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเข้ามาดังนั้นก็คือนั่นคือปัจจัยบางอย่างแต่ถ้าเรา